สรุปสลากออมทรัพย์ ธกส.รุ่นล่าสุด ชุดมั่งมีทวีโชคที่กำลังจะเปิดขายอยู่ตอนนี้นะครับ เริ่มฝากด้วยเงินหลักร้อยนะครับ สามารถลุ้นรับรางวัลสูงสุด 10 ล้านบาทได้ทุกเดือนเลยนะครับ เป็นอีกทางเลือกที่ดีมากๆครับสำหรับคนที่มีเงินเย็นๆนะครับ อยากจะหาผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากเงิน แต่ไม่อยากไปลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงๆ ต้องบอกว่าสลาก ธกส.ชุดนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับ สลาก ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชค ชุดล่าสุดนี้นะครับจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง รางวัลแต่ละชุดเป็นอย่างไร และที่สำคัญครับ ซื้อยังไงฝากยังไงให้ถูกรางวัลทุกงวดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดมาสรุปให้ทุกคนฟังในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ วันนี้ครับมี Product ทางการเงินที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือสลากออมทรัพย์ของธกส.นะครับ หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ ชุดใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าสลากชุดมั่งมีทวีโชคนะครับ ที่กำลังจะออกขายในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2566 นี้นะฮะ ต้องบอกว่าจุดเด่นนะครับของสลากชุดนี้ครับก็คือเงินเริ่มต้นฝากน้อยครับ เริ่มต้นหลักร้อยก็ฝากได้แล้ว และยังสามารถลุ้นรับรางวัลใหญ่นะครับถึง 10 ล้านบาทได้ทุกเดือนเลยฮะ ก็ต้องถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของสลากชุดนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าให้มือใหม่นะที่ยังไม่เคยเข้าใจไม่เคยซื้อสลากฟังสักนิดนึงก่อนนะครับว่าข้อดีของการซื้อสลากออมทรัพย์นะครับมันมีอะไรบ้างนะ การฝากสลากออมทรัพย์ครับถือว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบการเก็บออมเงินที่ความเสี่ยงต่ำมาก ก็คือพูดง่ายๆว่าเงินต้นจะไม่หายไปครับ ถ้าเกิดว่าเราฝากสลากออมทรัพย์นี้สักล้านหนึ่งอย่างเงี้ยปลายทางพอครบอายุสัญญาครับเราก็จะได้เงินล้านหนึ่งคืนแน่นอน เงินต้นไม่หายแน่ๆ ดังนั้นเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยง ไม่อยากเอาเงินของเราไปลงทุนอะไรที่มันอาจจะทำให้เงินต้นหายไปเนี่ยครับสลากออมทรัพย์จะเหมาะครับและจุดเด่นของสลากออมทรัพย์นะครับก็คือเรามีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทุกเดือนครับแน่นอนเราอาจจะถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่เราได้ลุ้นรับรางวัลทุกเดือนนะครับและที่สำคัญที่สุดครับทั้งดอกเบี้ยและก็รางวัลที่เราได้จากการซื้อสลากออมทรัพย์เนี่ยนะครับเราจะได้แบบเต็มๆไม่เสียภาษีนะครับได้รับการยกเว้นภาษี คือปกติถ้าเราฝากเงินนะครับหรือว่าไปซื้อหุ้นอะไรพวกนี้ทั้งดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็เงินปันผลต่างๆที่เราได้รับกลับมาเนี่ยครับจะถูกหักภาษีไป แต่การซื้อสลากนะครับทั้งรางวัลที่ได้แล้วก็ดอกเบี้ยที่ได้จากสลากเนี่ยเราได้เต็มๆไม่เสียภาษีเลยครับซึ่งผลตอบแทนของการซื้อสลากออมทรัพย์นะครับเราจะได้ผลตอบแทน2รูปแบบด้วยกันครับรูปแบบแรกคือดอกเบี้ยคือสลากนะครับออมทรัพย์ที่ออกมาจากทุกธนาคารเลยนะเขาก็จะจ่ายเป็นดอกเบี้ยที่ให้เป็นตัวคงที่แน่ๆครับแต่ไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยสลากทุกค่ายก็จะมีกติกาเหมือนกันนะครับว่าเราต้องฝากให้มันครบอายุสลากนะเราถึงจะได้ดอกเบี้ยชุดนี้ ถ้าเราขายไถ่ถอนก่อนพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยนะครับ และนอกเหนือจากดอกเบี้ยนะครับก็จะมีเรื่องของรางวัลที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับที่เรามีสิทธิ์ลุ้นรับทุกเดือนนะครับและนะครับอย่างที่บอกไปว่าอย่างสลาก ธกส.ชุดนี้ที่ผมเอามาเล่าในคลิปนี้นะครับเรามีวิธีนะที่จะทำให้ซื้อยังไงให้ถูกสลากทุกงวดทุกเดือนเลยดังนั้นหมายความว่าถ้าเราใช้วิธีตามที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยผลตอบแทนที่ได้เราได้2ก้อนถูกไหมครับได้ทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ได้ทั้งเงินรางวัลด้วยนะครับแต่ความแตกต่างที่สำคัญมากๆนะครับของการฝากสลากนะครับกับการฝากเงินเนี่ยก็คือสลากย้ำอีกทีครับว่าเราควรจะเอาเงินเย็นๆนะก็คือเงินที่เราแบบไม่ได้มีความรีบร้อนจะเอาไปใช้จ่ายอะไรเอามาฝากสลากครับเพราะเราควรจะต้องถือให้ครบอายุอย่างเช่นสลากชุดมั่งมีทวีโชคของธกส.ชุดนี้เนี่ยมีอายุ1ปีนะครับเราก็ควรจะต้องฝากสลากอันนี้ให้ครบ1ปีถึงจะไถ่ถอนได้ครับถ้าเกิดว่าถอนก่อนถามว่าถอนได้ไหมถอนได้ครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รับดอกเบี้ยหรือถ้าเกิดว่าถอนเร็วไปอย่างเงี้ยก็อาจจะมีค่าปรับด้วยนะดังนั้นความแตกต่างก็คือเราต้องเอาเงินเย็นมาลงครับพอครบเราถึงจะได้เอาเงินไปใช้ได้ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสลากออมทรัพย์ ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคกันครับว่าเขามีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับสลากชุดนี้ครับมีอายุ1ปีด้วยกันนะครับต้องถือว่าเป็นสลากที่ระยะเวลาการฝากไม่ยาวนะครับช่วงสั้นๆปีหนึ่งก็ได้เงินคืนมาหมดแล้วนะครับดังนั้นครับสลากชุดนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล12 ครั้งนะครับเพราะว่า1ปีมี12 เดือนเนาะแล้วก็รางวัลเนี่ยนะครับจะออกทุกวันที่16ของเดือนครับยกเว้นเดือนมกราคมนะครับจะออกรางวัลในวันที่17มกราคมนะครับและสำหรับดอกเบี้ยนะครับของสลากชุดมั่งมีทวีโชคชุดนี้ครับจะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% ต่อปีครับและเงินเริ่มฝากนะครับเริ่มฝากที่100 บาทต่อหน่วยนะครับและวงเงินฝากรวมของสลาก ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคชุดนี้นะครับจะอยู่ที่ 100,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับดังนั้นเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมลองคำนวณดอกเบี้ยที่เราจะได้รับเมื่อเราถือครองสลาก ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคชุดนี้ครบ1ปีให้ทุกคนดูกันนะครับอย่างที่บอกครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยเขาจ่ายดอกเบี้ยให้ 0.25% ถ้าเราถือครบ1ปีใช่ไหมครับดังนั้นสมมุตินะครับว่าเราซื้อ1,000หน่วยหน่วยละ100ใช่ไหมครับ1,000คูณ100เท่ากับเราเอาเงินมาฝากสลากชุดนี้ 100,000 บาทนะครับพอครบ1ปีเราจะได้ดอกเบี้ยครับก็เอา100,000คูณกับ 0.25% เข้าไปเท่ากับ250 บาทต่อปีอันนี้เป็นดอกเบี้ยที่เราจะได้แน่ๆนะครับและก็ต้องย้ำนะครับว่าถ้าขายก่อน1ปีเนี่ยจะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับเนาะย้ำนะถ้าขายก่อน1ปีเราจะไม่ได้ดอกเบี้ยไอ้ 0.25% นี้แน่ๆนะครับและนะครับถ้าเกิดว่าเราไถ่ถอนไอ้สลากชุดนี้ยังไม่ครบ3เดือนแล้วไถ่ถอนเนี่ยก็จะมีค่าปรับนะครับ2บาทต่อหน่วยหรือปรับประมาณ 2% นั่นแหละนะครับก็ดังนั้นถึงบอกครับว่าไม่แนะนำนะว่าถ้าซื้อสลากแล้วมาขายก่อนอะไรแบบนี้มันได้สิทธิประโยชน์ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับควรจะเอาเงินเย็นๆมาซื้อมาวางแบบนี้จะเหมาะกว่านะครับเป็นไงกันบ้างครับใครฟังมาถึงตรงนี้ใครฟังเรื่องการคิดดอกเบี้ยหรือว่ารายละเอียดของสลากชุดนี้แล้วเข้าใจ พิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกกันหน่อยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูหมวดรางวัลกันบ้างนะครับรางวัลนะครับเริ่มตั้งแต่รางวัลเล็กที่สุดก่อนนะครับจะเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับโดยเขาจะหมุน2ครั้งก็คือมี2รางวัลนะครับโดยจ่ายรางวัลละ20บาทด้วยกันนะฮะต่อมานะครับจะเป็นรางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งนะครับรางวัลละ50บาทครับต่อไปรางวัลที่5นะครับหมุน100ครั้งนะครับรางวัลละ500บาทนะครับต่อไปรางวัลที่4ครับหมุน20ครั้งนะครับรางวัลละ 1,000 บาทต่อไปรางวัลที่3นะครับหมุน10ครั้งรางวัลละ 2,500 บาท ต่อไปรางวัลที่2นะครับหมุน3ครั้งนะครับจำนวนรางวัลละ 5,000 บาทนะครับต่อมาจะเป็นรางวัลที่1แบบต่างหมวดนะครับจะอยู่ที่รางวัลละ 10,000 บาทและสุดท้ายรางวัลใหญ่สุดครับรางวัลที่1แบบเสี่ยงหมวดนะครับจะมี1รางวัลรางวัลละ10ล้านบาทด้วยกันนะครับโดยเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับของสลาก ธกส.ชุดนี้นะครับจะมีเงินรางวัลรวม 66,990,000 บาทต่อเดือนนะครับและย้ำว่าออกรางวัลครั้งแรกวันที่16กรกฎาคมปี 2566 ออกทุกวันที่16ของทุกเดือนโดยถ้าเกิดว่าเราถูกรางวัลนะครับธนาคารเนี่ยก็จะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีคู่ฝากของเราโดยอัตโนมัติเลยครับและเงินรางวัลที่ได้ไม่เสียภาษีด้วยครับทีนี้ที่ผมค้างไว้นะครับว่าถ้าเราอยากจะซื้อสลาก ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคชุดนี้เนี่ยให้แบบทั้งได้ดอกเบี้ยด้วยและถูกรางวัลทุกงวดด้วยเนี่ยเราต้องฝากสลากเท่าไหร่ต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมครับง่ายๆเลยนะครับก็คือเราต้องฝากสลากชุดนี้ 1,000 หน่วยนะครับหรือว่าฝากด้วยเงินเริ่มต้น 100,000 บาทครั้งเดียวซื้อครั้งแรกครั้งเดียวนะครับแค่นี้เองครับเราก็จะถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวหรือว่ารางวัลมูลค่า20 บาททุกงวดนะครับแล้วก็รางวัลเลขท้าย3ตัวเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาหมุน2ครั้งหมายความว่าเราก็จะถูก2ครั้งทุกงวดเลยนะครับสำหรับรางวัลตัวล่างสุดนี้ดังนั้นเพื่อให้เห็นภาพกันชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมมาคำนวณให้ดูใหม่นะสมมุติว่าเราฝากสลากชุดนี้ 100,000 บาทหรือว่า1,000 หน่วยนะครับเราจะมาคำนวณทั้งผลตอบแทนจากดอกเบี้ยและจากรางวัลกันนะครับว่าทั้งหมดแล้วเราจะได้เท่าไหร่บ้างนะครับจากดอกเบี้ยก่อนนะครับเมื่อกี้เราก็ยกมาเลยนะว่าดอกเบี้ยคือลงทุน100,000ก็คือฝากสลาก100,000นะครับดอกเบี้ย 0.25 ครบปีเท่ากับ250 บาทอันนี้ได้แน่ๆนะครับต่อไปรางวัลครับรางวัลถ้าเราซื้อ 1,000 หน่วยหรือ100,000 บาทเนี่ยเราจะถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับหรือว่า20 บาทนะครับโดยเราจะถูก2รางวัลด้วยกันดังนั้นหมายความว่าต่อ1งวดนะเราจะถูกรางวัล40 บาท1ปีมี12งวดก็เอา12คูณ40เข้าไปเท่ากับ480 บาทนะครับก็คือเงินรางวัลที่เราจะถูกทั้งหมดนะดังนั้นถ้าเราถือสลาก ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคครบปีหนึ่งนะครับเราจะได้เงินต้นคืนมา100,000แน่ๆครับแล้วก็ได้รางวัลนะครับ 180 บวกดอกเบี้ย 250 นะครับรวมแล้วผลตอบแทนคือ 730 บาท ได้รับแบบเน็ตๆแบบไม่หักภาษีนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้ที่ผมคำนวณเนี่ยมันเป็นผลตอบแทนขั้นต่ำนะครับในระหว่างเดือนทั้ง 12 เดือนนี้สำหรับใครแบบที่มีโชคหน่อยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไปถูกรางวัลเลขท้าย4ตัวรางวัลที่ 5 อะไรก็ได้ ซึ่งมันก็จะทำให้ผลตอบแทนของเราได้มากขึ้นด้วยนะครับเหมาะสำหรับสายลุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อันนี้เราคำนวณแบบมินิมัมก่อนว่ายังไงก็ตามคุณจะได้ผลตอบแทนขั้นต่ำเท่านี้แน่นอนนะครับเข้าใจไหมครับที่ผมคำนวณตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกหน่อยนะครับจะได้รู้ว่ายังทันกันอยู่นะส่วนถ้าใครงงตรงไหนนะครับคำนวณแล้วมันงงตรงไหนสามารถพิมพ์คำถามมาข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะและสำหรับการจองสลากชุดนี้นะครับเขาจะแบ่งการจองเป็น 3 ช่วงด้วยกันครับช่วงแรกครับสำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับสามารถจองสลากผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile Plus ได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 28 มิถุนายน ปี 2566 นี้นะครับก็คือถ้าเห็นคลิปนี้ก็คือเริ่มจองได้แล้วนะครับและช่วงที่2นะครับสำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับที่ไม่สามารถหักเงินฝากผ่านบัญชีได้นะครับสามารถไปติดต่อได้ที่ธกส.ทุกสาขานะครับแล้วก็เริ่มฝากได้ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 11 กรกฎาคม ปี 2566 นะครับและช่วงที่ 3 ช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคแล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลต่างๆนะครับสามารถฝากได้ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ทุกสาขาหรือบน mobile application A-Mobile Plus นะครับตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2566 เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีการฝากเต็มกรอบวงเงินเรียบร้อยก็อาจจะมีการปิดก่อนนะครับสำหรับช่วงที่ 3สำหรับกลุ่มลูกค้าทั่วไปเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันนิดหนึ่งนะครับว่าจะเหลือไหมเนาะทีนี้เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังครับว่าใครที่เหมาะกับการซื้อสลาก ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคชุดนี้บ้างนะครับแน่นอนครับคนที่เหมาะเนี่ยก็ต้องเหมาะกับคนที่ชอบรุ้นชอบเสี่ยงนะครับแต่ว่าไม่อยากให้เงินต้นหายไปเพราะว่าถ้าเราไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเงี้ยโอเคเงินต้นมันจะหายไปแน่นอนแน่นอนผลตอบแทนมันได้ไม่เท่ากันหรอกนะครับแต่ว่าอันนั้นนะมันมีความเสี่ยงเรื่องเงินต้นหายถ้าใครไม่อยากเงินต้นหายแล้วก็อยากลุ้นๆเสี่ยงๆเนี่ยครับผมว่าสลากตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีครับ แล้วก็2ครับสลากชุดนี้มันดีตรงที่ว่าเราเริ่มต้นด้วยเงินลงทุนน้อยครับก็เหมาะกับคนที่ budget ไม่เยอะอาจจะมีสัก 4 5 6 พัน 10,000อย่างเงี้ยก็สามารถฝากได้แต่ถ้ามี10,000ไม่ถึงแสนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้การันตีนะครับว่าเราจะถูกรางวัลทุกงวดก็ต้องรอลุ้นกันแต่เราอาจจะถูกรางวัลอื่นที่ไม่ใช่รางวัลล่างสุดก็ได้ถูกไหมฮะและข้อ3ข้อสุดท้ายนะครับเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงไม่อยากเอาเงินก้อนที่มีไปลงทุนพวกสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนอะไรพวกนี้โอ้ไม่ชอบความเสี่ยงอะไรเงี้ยก็เหมาะกับการเอาเงินมาฝากสลากชุดนี้ครับเพราะว่าเงินต้นไม่หายแน่นอนอันนี้มั่นใจได้เลยแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยและรางวัลอย่างเงี้ยครับไม่เสียภาษีเลยได้รับเต็มๆนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดและข้อมูลทั้งหมดของสลากออมทรัพย์ ธกส.มั่งมีทวีโชคนะครับที่กำลังจะออกขายในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2566 นี้นะครับ หวังมากๆครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในการประกอบการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังสนใจจะซื้อสลากหรือหาแหล่งพักเงินในช่วงนี้กันอยู่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่า Product การเงินทุกตัวเนี่ยมันก็มีจุดเด่น มีก็เลยข้อดีในมุมของเขาเองครับ ซึ่งสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเรานักลงทุนหรือว่าคนที่จะมา manage เงินนะครับว่าเราเลือกสินทรัพย์ให้มันเหมาะกับจริตการลงทุน ให้มันเหมาะกับการไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่านะครับเนาะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้สลากชุดนี้ผลตอบแทนมันไม่เยอะเรารู้สึกไม่ชอบเสี่ยงเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เราก็เลือกเอาเงินไปทำหรือไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เรา รู้สึกว่ามันเหมาะกับเรามากกว่าแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปสรุปรีวิว Product ทางการเงิน ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับสามารถพิมพ์คำว่าชอบ หรือว่ากดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ